สวัสดีครับ ผมลุงเพลินครับ
วันนี้ลุงเพลินจะมาสอนวิธีทำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือ แบคทีเรียสังเคราะห์แสงนะครับ เพื่อใช้กับนาข้าวที่ต้นงามๆกองงามๆข้างหลังนะครับ มีอุปกรณ์และวิธีทำนะครับ มีปลาร้าครับ ปลาร้าปลาหมอนะครับสี่ตัวนะครับ ไข่ครับไข่ไก่ไข่เก่าไก่สี่ฟองสามฟองนะครับไม่ใช่สี่ ต่อมาผงชูรสนะครับ ผงชูรส นี่แหละครับผงชูรสต้องใช้สองนะครับ ใช้สองช้อนก็พอ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการทำนะครับ ตอกไข่ครับ ตอกไข่ใส่ปลาร้าเลยนะครับ ตอกไข่นะครับ เอาปลาร้าใส่เลยนะครับ ใส่เลย ผงชูรสสองนะครับ สองช้อน ครับตีให้เข้ากันครับ ตีเลย ตีแรงๆเลยนะครับให้เข้ากันครับ นี่คือการสาธิตให้ดูนะครับ หนึ่งขวดหนึ่งขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรนี่เขาใช้ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ อาหารหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ต่อไปเป็นการ ทำแล้วนะครับ ใช้ปลาร้านะครับคืออาหารจุลินทรีย์นะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะครับ ทุกขวดนะครับ ต่อไปนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสี่ช้อนโต๊ะครับ สี่ช้อนโต๊ะ นี่คือสาธิตนะครับ ใส่เลยสี่ช้อนโต๊ะ สี่ช้อนโต๊ะ อันนี้ สิบห้าถึงยี่สิบ วันจะแดงเลยนะครับ อันที่สองนะครับเทใส่เลยครับ เทใส่เลยไม่ต้องใส่ช้อนครับ เทใส่เลยเอาอีกลงอีก อันนี้สี่ถึงห้าวันจะแดงเลยนะครับใส่เยอะพอครับ นี่แหละครับ คือขั้นตอนการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับปิดฝาครับ ปิดฝา เขย่านะครับ เขย่าเลย ปิดฝาเขย่า พอครับพอ ปิดฝาอีกครับ ขยับอีกครับ พอแล้วครับ พอแล้ว ปิดฝา หัวเชื้อครับ เสร็จแล้วครับ สองอย่างนี้นะครับ เราทำเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ลุงเพลินก็สวัสดีได้แล้วนะครับ
สวัสดีครับ